สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับผมพบกับ Daily Wealth Podcast นะครับประจำวันที่ สี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับในวันนี้นะครับบอนด์ยิลด์ก็ยังคงค่อนข้าง stable นะครับในขณะที่น้ำมันแล้วก็ตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นแทบทุกตลาดเลยนะครับทองคำปรับตัวลดลงนะครับก็ indicate ว่านักลงทุนค่อนข้างเข้าสู่โหมด risk on ประมาณหนึ่งเลยนะครับในวันทำการที่ผ่านมานะครับส่วนตลาดบ้านเราปิดนะครับเมื่อวานเนื่องจากเป็นวันหยุดราชการนะครับผม โอเคนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยตลาดก็ได้รับแรงหนุนนะครับสำหรับในสหรัฐเองนะครับที่ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคของภาคเอกชนนะครับขออภัยครับออกมาดีกว่าคาดนะครับตลาดคาดไว้ว่าจะลดลง แปดจุดห้า แปดจุดเจ็ดห้า ล้านตำแหน่งนะครับแต่ว่าออกมาจริงเนี่ยลดลงเพียงแค่ สองจุดเจ็ดหก ล้านตำแหน่งเท่านั้นเองนะครับสำหรับนี่เป็นตัวเลขสำหรับเดือนพฤษภาคมนะครับผมโอเคก็จริงๆเนี่ย Moody's นะครับก็ได้มีการทำ analysis นะครับออกมาว่า เขาคาดว่าตลาดแรงงานสหรัฐเนี่ยอาจจะ bottom out ไปแล้วนะครับนี่ก็เป็นการคาดการณ์ของเขานะครับซึ่งก็จะสอดคล้องกับ วิวก่อนหน้านี้ที่เราบอกว่าสหรัฐเนี่ยน่าจะ bottom out ตัวเศรษฐกิจของเขาเนี่ยใน คิว สอง นะครับก็คือ คิว สอง แย่สุดแล้วก็ คิว สาม คิว สี่ ค่อยๆฟื้นนะครับแต่อันนี้ก็ต้องขอเน้นย้ำว่าอันนี้ยังไม่ได้ factor in ความเสี่ยงเรื่องของ second wave นะครับคือถ้าไวรัสกับแพร่ระบาดครั้งมีล็อกดาวน์แบบนี้ก็อาจจะช้าช้ากว่านี้ได้นะครับแต่ว่าถ้าไม่มีอะไรยังทุกอย่างเดินเดินไปด้วย ปกติเนี่ยก็จะเป็นภาพประมาณนี้นะครับที่ชี้ให้เห็น ในอนาคตเป็นประมาณนี้นะครับผม เอ่ออีกเรื่องนึงนะครับที่เป็น relationship ระหว่างสหรัฐแล้วก็จีนนะครับผมซึ่งจะลิงก์มาที่สงครามการค้าเนี่ยนะครับก็ล่าสุดเนี่ยเอ่อเป็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องของการที่สหรัฐเนี่ยสั่งห้ามสายการบินของจีนเนี่ยเดินทางห้ามการเดินทางเข้าสู่สหรัฐนะครับก็จะเริ่ม effective เนี่ยเป็นกลางเดือนนี้นะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยจริงๆสหรัฐเขาเดินทางไปจีนไม่ได้นะครับเขาก็เลยเหมือนกับเหมือนกับคล้ายๆ trade war ก็เลยเอ่อ react กลับไปในในใน way นี้นะครับผมก็เป็นประเด็นนึงที่เราเอาเอามาอัปเดตให้ฟังนะครับเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศนี้นะครับซึ่งเรายังขออนุญาตคงมุมมองในประเด็นนี้ว่าทางสหรัฐเนี่ยไม่กล้าไม่น่าจะกล้าที่ทำอะไรที่มัน impact มากๆนะครับเนื่องจากเศรษฐกิจเขาก็เพิ่งฟื้นอะไรเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับในขณะที่จีนก็ฟื้นมาเยอะแล้วในขณะที่ มองทั้งสองประเทศเนี่ยก็จีนดูเหมือนจะได้เปรียบนิดๆนะครับน่าจะเป็นลักษณะของการขู่การบลัฟกันไปมาแล้วก็มีการ action บ้างเล็กน้อยแต่ว่าไม่น่าจะเป็น material impact อะไรมากในมุมมองของเรานะครับผม โอเคนะครับมาที่น้ำมันนะครับก็อัปเดตนะครับการประชุม โอเปก เราได้อัปเดตไปในการรายการ weekly ของเรานะครับว่า ก็จริงๆก็ยังมีทิศทางที่ค่อนข้างไม่แน่นอนประมาณนึงนะครับโดยจีนรัสเซียเนี่ยที่เราบอกว่าก่อนหน้านี้เขามีเหมือนยึกยักยึกยักเนี่ยตอนนี้เหมือนเริ่มจะโอเคนะครับแต่ก็มีเรื่องของประเทศอิหร่านมีอะไรต่างๆที่แบบมันก็ค่อนข้างมี tension กันพอสมควรนะครับเราก็ยัง คงมุมมองสำหรับน้ำมันว่าจะเป็น sideway ถึง sideway up เหมือนเดิมนะครับผมโดยอาจจะมี downside เพิ่มขึ้นมาบ้างนิดหน่อยนะครับผมแต่ว่าคิดว่าไม่น่าไม่น่าจะ material อะไรไม่น่าจะมาลดลงพวกห้าติดลบเหมือนในอดีตแล้วก็มา impact ตลาดหุ้นรุนแรงเหมือนตอนนั้นแล้วนะครับผมมุมมองนะครับผมโอเคสำหรับคำแนะนำนะครับยังคงคำแนะนำสำหรับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้ต่ำถึงปานกลางนะครับก็ยังแนะนำให้คงสัดส่วนไว้ในสินทรัพย์ที่ค่อนข้างปลอดภัยนะครับ Principal D plus Principal iFix นะครับหรือว่ากระจายความเสี่ยงไปในกองภัทร เอส จี เอ หรือ เค เอฟ เอ Income นะครับตัวนี้ก็เรายังสำหรับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้น้อยนะครับถ้าเกิดมีข่าวอะไรที่มากระทบเนี่ยอาจจะทำให้ท่านไม่สบายใจหรือว่าทำให้พอร์ตของท่านผันผวนได้ครับเราก็เลยแนะนำให้คงสัดส่วนไว้ในสินทรัพย์ปลอดภัยก่อนนะครับผมในขณะที่ upside เนี่ยเราก็จะได้จากกองผสมพวกนี้ครับภัทร เอส จี เอ เค เอฟ เอ Income นะครับโดยผู้จัดการกองทุนก็จะจัดสรรให้เลยนะครับเขาเห็น opportunity อะไรเขาก็จะเข้าไป capture ไว้ให้เรานะครับแล้วก็ protect downside เราด้วยและ upside เราก็มีส่วนตรงนี้ด้วยนะครับผมส่วนนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้สูงนะครับก็ ยังคงคำแนะนำในสองกองนะครับก็คือ วัน จี จี วัน ยู จี จี นะครับขออภัยนะครับแล้วก็ Principal G Brand นะครับสองวันนี้ก็วันนี้ตลาดขึ้นนะครับก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งเก็บนะครับแนะนำตลาด correction ลงมาสักแบบ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามีความไม่แน่นอนอะไรที่แบบมันช็อคตลาดขึ้นมาในระยะสั้นนะครับก็เข้าไปเก็บสองตัวนี้ได้นะครับโดยเราก็จะ participate ไปกับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในอนาคตนะครับผมเราก็จะ ได้ capture ตรงนี้ไปเต็มๆนะครับผมโดยเราก็แนะนำสัดส่วนสัก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตครับติดพอร์ตไว้ส่วนส่วนที่เหลือก็อาจจะไปทำ asset allocation ตามที่เราแนะนำก็ได้นะครับหรือว่าเก็บ ภัทร เอส จี เอ หรือว่า เค เอฟ เอ Income อย่างที่เราแนะนำสำหรับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้ปานกลางก็ได้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคำแนะนำการลงทุนและภาวะเศรษฐกิจตลาดเงินในวันนี้วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ติดตามแล้ว พบกันใหม่ได้ในวันทำการถัดไปนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ